ครับจีนเป็นฝ่ายเสิร์ฟลูกก่อนนะครับเสิร์ฟมาลูกนี้ครับแล้วจ่ายมาด้านหลังโดนบล็อกแต่ว่าออกข้างครับเนี่ยครับ จังหวะขึ้น รับมาอยู่กลางคอร์ตนะครับเซตมาหลีหญิงหญิงตีเราเซฟบล็อกได้ยกขึ้นมาครับจะสวน อัจฉรพรตีเรียบร้อยครับโอ้โหยอดเยี่ยมครับจังหวะตีบอลหัวเสาจังหวะนี้ครับ เสิร์ฟต่อครับชัชชุออน บอลแรกล้นครับเอาละครับกดมายังไม่ได้หลีหญิง กดมารับขึ้นมาได้ครับจ่ายมาด้านหลังตีลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับทะลุบล็อกมาได้ครับ หญิงหญิงเสิร์ฟมา บอลแรกรับมาเซตมือเดียวได้ครับแล้วตีมา ยังเกี่ยวกลับมาไม่ได้แล้วครับ หยวนหยวนเสิร์ฟมา ไหลหลังเขาเอาละครับคราวนี้เปลี่ยนเสิร์ฟมาได้ครับ ไหลหลังสั้นนะครับหัตถยา บอลแรกดีครับ ไหลหลังคราวนี้หยอด รับขึ้นมา ตีเคาะมาเรารับได้ครับจะสวนครับ จ่ายมาไหลยาวเป็นคะแนนครับนี่ครับ ไหลหลัง หวังยันลูกเสิร์ฟ บอลแรกดีครับ ไหลหลังโดนบล็อกรับขึ้นมาล้นครับเอ้าตีสวนมายังไงครับยังได้อยู่ครับเอาข้ามมาก่อนครับจีน แล้วจ่ายมาชัชชุออนตีโอ้โห ก็พยายามจะงัดแล้วครับวังเม่งเจีย11ครับ ตามอยู่4คะแนนครับไทย ชยาเสิร์ฟมา จ่ายมาไหลหลังหยวนซิงเย่แล้วโอ้โหลงด้วยครับ ไหลหลังยาวของหยวนซิงเย่
ห่างแค่3ครับ
หัตถยาเสิร์ฟมา ไหลหลังอีกทีคราวนี้โดนบล็อกอีกครับ2ลูกติดเลยครับ คราวนี้โดนใครครับขึ้นมา เสิร์ฟมาครับหยวนซิงเย่บอลแรกสวยครับชาชูออนตีมุมตรงครับเนี่ยครับ ไม่แรงมากครับแต่ทิศทางนี้ เสิร์ฟมาครับ จ่ายมา3เมตรหลังครับตีบล็อกได้นะครับ ยังได้รุกต่อครับจีนหญิงหญิงยืดตีลูกนี้เราเซฟบล็อกได้ แล้วก็เป็นชัชชุออนตีเอา touch ครับแล้ว touch จริงๆด้วยครับนี่ครับจังหวะ counter attack ของไทยครับ ทำได้แต้มครับ ตีลูกนี้ touch ball เกียวลินอยู่ จ่ายมาลูกนี้ตีโดนบล็อกแล้วก็ออกข้างไปครับจังหวะขึ้นตีบอลหัวเสา
แค่คะแนนเดียว
ชัชชุออนเสิร์ฟมาลงด้วยครับโอ้โหจังหวะนี้เนี่ยครับเป็นเสิร์ฟ ace นะครับของชัชชุออนมกศรีครับ กลับมา อยู่ตรงกลางคอร์ตครับ3 เมตรกลางตีมาโอ้โหเข้าตัวที่หลีหญิงครับ รับไม่ จินเสิร์ฟมา จ่ายมา3 เมตรกลางอ่ะตีสวยมากครับจังหวะขึ้นตี3 เมตรยันลูกครับเสิร์ฟ จ่ายมาสามไม้กลางรับขึ้นมาได้ครับยกมาสูงๆครับหลิงหญิงตีลูกนี้ เรารับขึ้นมาได้ปิยนุชยกมาหัวเสาเคาะเบาๆครับ โดนแล้วก็ออกไปครับเนี่ยครับ คนที่เข้ามาเล่นนะ
ห่างแค่คะแนนเดียว
หัตถยาเสิร์ฟ ยกมาหัวเสาครับตีไม่ได้ครับหญิงหญิงโอ้โหเซตมา แล้วชัชชุออนตีลูกนี้โดนบล็อกแล้วออกครับโอ้โหเอาละครับแต้มมาเท่าแล้วครับ18เท่ากันครับเสิร์ฟมา จ่ายบอลเร็วรับได้ก็จริงแต่ว่าแหมมันไม่ขึ้นครับ คุณเซตของทีมครับเสิร์ฟ รับมา ชัชชุออนตี defense ได้ครับจีนจะสวนแล้วครับยกมายิงยิงเอ้าโหบิดมากไปหน่อยครับนี่ครับ ตีไม่ข้ามเองนะครับ พยายามจะตีฉีกครับลูกนี้ตีไปติดเน็ตครับ
โอ้กะจะเอาแบบลงในเส้นสาม
หญิงหญิงเสิร์ฟ รับมาได้ยกมาด้านหลังตีลูกนี้เอาละครับเปลี่ยนเสิร์ฟกลับมาได้ครับไทย
ก็ปลดไปได้หนึ่งครับโอ้โหยัง